รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เวลา 7:35 ถึง 8 โมงเช้านะคะ ใกล้เทศกาลแห่งความรักที่จะอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นของใครหลาย ๆ คน น่าชื่นชมจริง ๆ เลยนะคะ ว่าแต่ว่าความรักและความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ต้องติดตามรายการไปจนจบนะคะ ตอนนี้ไปชมไฮไลท์ก่อนค่ะ
เมื่อเด็กทารกเริ่มเจริญเติบโตมากขึ้น การทานนมแม่เพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ แต่ปัญหาหนักใจของคุณพ่อคุณแม่ก็คือ เราจะเตรียมอะไรให้ลูกทานเป็นอาหารเสริมนอกจากนมดี วันนี้มัมกูซีนมีเมนูอาหารมาแนะนำคุณแม่ที่มีลูกน้อยวัย 4-6 เดือนค่ะ
บางทีแม่ท้องก็เกิดอาการเบื่อเมนูเดิมๆ อยากจะลองกินอะไรใหม่ๆดูบ้าง วันนี้เราขอแนะนำสลัดค่ะ เพราะนอกจากเพิ่มกากใยแล้วยังได้รสชาติอร่อยจากน้ำสลัดแบบต่างๆอีกด้วย แต่ต้องมีเทคนิคเลือกน้ำสลัดให้เหมาะกับยามท้องด้วยนะคะ
เพราะเด็กต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะช่วยปกป้องให้เขาแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย วันนี้เกดมีเรื่องราวของอาหารที่ปลอดภัย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เขามาฝากกันค่ะ
ช่วง Family Shot วันนี้เราคงอยู่กันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพกับครอบครัวแสนน่ารักน้องคูเปอร์ค่ะ วันนี้ครอบครัวนี้จะพาเราไปเล่นอะไรบ้าง ต้องตามไปดูกันเลยค่ะ
บางคนคิดว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการที่เราได้รับทุกสิ่งอย่างที่ใจปรารถนา ความสุขคือการมีทุกสิ่ง แต่ไม่ว่าความสุขในมุมมองของใครจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ อย่างน้อยๆ เราทุกคนก็ต้องผ่านความสุขที่เหมือนกันนั่นก็คือความสุขที่ได้จากความรักนั่นเองนะคะซินดี้กำลังพูดถึงเรื่องราวของความรักความอบอุ่นที่เราทุกคนเคยได้รับมาคล้ายๆกัน นั่นก็คือความรักจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ วิธีเพิ่มความสุขให้กับครอบครัว วิธีแรกเป็นวิธีง่ายๆ และก็ไม่ต้องเสียสตางค์ด้วยนะคะ นั่นก็คือการยิ้มค่ะ รอยยิ้มคือการให้ที่ทำให้ผู้ให้นั้นอารมณ์ดี และผู้รับก็แจ่มใสตลอดทั้งวัน ยิ้มทั้งปากทั้งตาและก็จากใจ จะทำให้ตัวเราเองนั้นมีความสุข โดยเฉพาะการยิ้มให้กับคนที่เรารักเป็นการเพิ่มพลังให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แค่ส่งยิ้มให้กันก่อนออกจากบ้าน ยิ้มระหว่างคุยโทรศัพท์ด้วยกัน แล้วก็ยิ้มแบบสดใสเมื่อเดินทางกลับถึงบ้าน จะเป็นวิธีการละลายความอ่อนล้าที่เกิดขึ้นจากการทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะ การพูดเพราะๆให้กัน พูดจาภาษาดอกไม้ให้กัน ก็คือการกระชับความสัมพันธ์ที่งดงามตลอดชีวิตคู่ เป็นการให้เกียรติกันและกันที่ทำได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมสำหรับผู้ได้พบเห็นและได้ยิน โดยเฉพาะลูกรักของเราที่จะซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปจากเราค่ะ
ช่วง Miracle of Mom สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้
บางทีแม่ท้องก็เกิดอาการเบื่อเมนูเดิมๆ อยากจะลองกินอะไรใหม่ๆดูบ้าง วันนี้เราขอแนะนำสลัดค่ะ เพราะนอกจากเพิ่มกากใยแล้วยังได้รสชาติอร่อยจากน้ำสลัดแบบต่างๆอีกด้วย แต่ต้องมีเทคนิคเลือกน้ำสลัดให้เหมาะกับยามท้องด้วยนะคะ สำหรับแม่ท้องที่ไม่มีอาการแพ้ท้องหรือแม่ท้องที่มีน้ำหนักตัวปกติ สามารถเลือกกินน้ำสลัดได้ทุกชนิด แต่มีข้อระวังก็คือ ไม่ควรใส่น้ำสลัดมากเกินไป เพราะส่วนผสมของน้ำสลัดโดยทั่วไป มักทำมาจากน้ำมัน ถ้ากินมากเกินความต้องการ อาจจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะน้ำสลัดทั้งชนิดข้นและใส จัดอยู่ในหมวดอาหารประเภทไขมันสำหรับแม่ที่มีอาการแพ้ท้องให้หลีกเลี่ยงน้ำสลัดที่มีกลิ่นหรือรสเฉพาะตัวเช่นแอนโชวี บลูชีสหรือบาลซามิกเพราะจะกระตุ้นให้เกิดอาการคลื่นไส้และอาเจียนได้ นอกจากนี้น้ำสลัดส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของน้ำมันปริมาณมาก ทำให้ร่างกายต้องใช้เวลาย่อยนาน อาจทำให้คลื่นไส้อาเจียนได้ง่ายขึ้น ดังนั้นคุณแม่จึงต้องจำกัดปริมาณในการกินด้วยนะคะ จริงๆ แล้วไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าผักชนิดใดควรกินคู่กับน้ำสลัดประเภทใด แม่ท้องสามารถเลือกกินได้ตามความชอบ ทั้งผักสดผักต้ม แต่เนื่องจากความข้นใสของน้ำสลัดที่แตกต่างกัน ควรเตรียมผักให้สอดคล้องกับชนิดของน้ำสลัดด้วยนะคะ เพราะทุกช่วงเวลานั้นล้ำค่าสำหรับคุณแม่ ช่วงเวลาแห่งความสุขควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าชุดชั้นใน คุณแม่ก็จะมีความมั่นใจ สมกับเป็นคุณแม่ smart mom ที่ใส่ใจในการดูแลสุขภาพของตัวคุณแม่เองด้วยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้ให้ช่วงเวลาแห่งความสุขอันล้ำค่า ดูแลโดยชุดชั้นในวาโก้มาเทอร์นิตี้
มื้ออาหารอร่อยๆทุกวันหยุด ลองชวนกันไปจ่ายตลาดแล้วก็เข้าครัวทำอาหารพร้อมกันสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยให้ลูกเป็นผู้ช่วยหยิบจับก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกก็จะเรียนรู้หน้าตาและก็ประโยชน์ของอาหารแต่ละมื้อ พร้อมด้วยความภาคภูมิใจอร่อยแล้วก็มีเรื่องเพลิดเพลินคุยกันระหว่างมื้ออาหารนั้นด้วยค่ะวันหยุดทั้งทีมาออกกำลังกายแบบได้ประโยชน์ด้วยการแบ่งงานบ้านกันดีกว่าค่ะ คนหนึงกวาดบ้าน คนหนึงถูบ้าน และอาจจะยกหน้าที่เก็บใบไม้ให้ลูกวัยกำลังเรียนรู้โลกกว้าง งานนี้นอกจากจะได้ความสนุกแล้ว ร่างกายก็แข็งแรงแถมด้วยบ้านที่สะอาดสะอ้านอีกต่างหากนะคะ เวลาคือสิ่งที่คนรักควรที่จะมอบให้กันมากที่สุดนะคะ พยายามจัดสรรเวลางานและครอบครัวให้ลงตัว โดยไม่นำงานกลับมาทำที่บ้าน บริหารจัดการงานที่อยู่ในความรับผิดชอบให้เสร็จสิ้นในเวลา และพอกลับถึงบ้านก็ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทานให้ลูกฟัง อาบน้ำกับลูก เล่นเกม หรือว่าเล่าสิ่งที่พบเจอในแต่ละวันให้กันฟังค่ะ ช่วง Mom's Cuisine
เมื่อเด็กทารกเริ่มเจริญเติบโตมากขึ้น การทานนมแม่เพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ เราจึงควรให้ลูกได้ทานอาหารอย่างอื่น ที่นอกเหนือจากนมแม่ร่วมด้วย เพื่อให้ลูกได้สารอาหารที่จำเป็นอย่างพอเพียง และยังเป็นการกระตุ้นการทำงาน ระบบการย่อยอาหารของลูกอีกด้วย แต่ปัญหาหนักใจของคุณพ่อคุณแม่ก็คือ เราจะเตรียมอะไรให้ลูกทานเป็นอาหารเสริมนอกจากนมดี วันนี้มัมกูซีนมีเมนูอาหารมาแนะนำคุณแม่ที่มีลูกน้อยวัย 4-6 เดือนค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูไข่กันค่ะ อย่างไข่แดงนั้นมีธาตุเหล็กอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ และยังเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้ และการทำงานของสมอง วันนี้เราจึงมีเมนูเด็ดมาแนะนำคุณแม่กันค่ะ กับซุปไข่มัดใจค่ะ สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ ไข่แดงต้มสุก ตับไก่สุกสับละเอียด และน้ำต้มสุกค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมครบแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ คุณแม่นำไข่แดงต้มสุกมาขูดผ่านกระชอนตาทีๆหรือผ้าขาวบางก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนำน้ำต้มสุกเทลงภาชนะที่เตรียมไว้ เปิดไฟอ่อนๆ หลังจากนั้นนำตับไก่สับละเอียดเทลงไปในน้ำต้มสุกที่เตรียมไว้ คนและขยี้ให้ตับคลายตัวไม่จับเป็นก้อนค่ะ หลังจากนั้นนำไข่แดงที่ขูดไว้เทลงกระทะและคนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ให้ละอุสักพักเป็นอันเสร็จค่ะ ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆที่มีประโยชน์ต่อลูกน้อยวัยเริ่มอาหารเสริม คุณแม่ก็ลองนำไปทำให้ลูกน้อยทานนะคะ และถ้าคุณแม่ ModernMom ท่านไหนอยากแชร์เมนูเด็ดก็สามารถส่งมาได้ทาง Facebook ของรายการนะคะ ช่วง Healthcare Tips
หลายคนอาจจะคิดว่าเมื่อมีอาการปวดช่องท้องส่วนบน รู้สึกแสบร้อนกลางอก เรอเปรี้ยว หรือว่ามีรสขมในปาก อาจจะคิดไปเองนะคะว่าโรคกระเพาะกำลังมาเยือน ทั้งๆที่จริงๆแล้ว อาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนกำลังเล่นงานต่างหากนะคะ กรดไหลย้อนเป็นผลจากการที่ของเหลวในกระเพาะอาหาร อย่างเช่นกรดหรือน้ำย่อย มีการไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร จนทำให้เกิดอันตรายต่อหลอดอาหารได้นะคะ ซึ่งธรรมดาแล้วกรดและน้ำย่อยไม่สามารถที่จะขึ้นมาในหลอดอาหารได้ ยกเว้นในช่วงที่กลืนอาหารหรือว่าช่วงที่กล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างมีการคลายตัวอย่างผิดปกตินั่นเองค่ะแต่สามารถรักษาให้หายได้นะคะโดยการรับประทานยากลุ่มยาลดกรดและยากลุ่มป้องกันกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นมากและก็เรื้อรังควรที่จะได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจะดีกว่านะคะทางที่ดีถ้ามีอาการก็ควรที่จะรักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
กาวิสคอน
ดูแลคนที่เรารักด้วยโภชนาการที่ดีมีประโยชน์ด้วยมื้ออาหารที่เลือกสรรจากวัตถุดิบคุณภาพมีสารอาหารครบ5หมู่และต้องอย่าลืมดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้วนะคะเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เพิ่มความสดชื่นเปล่งปลั่งให้กับเราด้วยค่ะลองเช็คดูนะคะว่ามีข้อไหนที่ยังไม่ทำหรือว่าทำน้อยเกินไปและช่วยกันต่อเติมนะคะพร้อมส่งมอบสิ่งดีๆข้างต้นให้กันและกันรับรองว่าครอบครัวของคุณจะเริ่มต้นความรักไปด้วยกันอย่างมีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจค่ะ
ช่วง Baby Healthy สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทีโพเบบี้
สวัสดีค่ะ พบกับเกตนารากรกับช่วง Baby Healthy ค่ะ เพราะเด็กต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะช่วยปกป้องให้เขาแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย เรื่องความสะอาดของขวดนมก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันค่ะ วันนี้เกดมีเรื่องราวของอาหารที่ปลอดภัย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เขามาฝากกันค่ะ นมแม่คืออาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ที่สุดสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ เพราะในนมแม่จะมีสารอาหารหลากหลายที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค เนื่องจากเด็กวัยนี้ยังไม่สามารถสร้างภูมิต้านทานโรคเองได้ โอกาสที่เขาจะเจ็บป่วยหรือติดเชื้อโรคก็มีมากกว่าเด็กโต การให้ลูกกินนมแม่จะช่วยลดโอกาสการเจ็บป่วยของเด็กได้ค่ะ อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงความผูกพันระหว่างแม่กับลูกได้อีกด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกของเราโตจนดื่มนมผงและทานอาหารเสริมได้แล้ว เราก็ยังสามารถให้นมแม่ควบคู่กันต่อไปได้นะคะ โดยผสมไปกับนมผงหรืออาหารเสริมก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขามีภูมิคุ้มกันที่ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเรื่องความสะอาดของจุกนมและขวดนม เราก็ควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ การล้างขวดนมจัดว่ามีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะ เพราะการได้มาซึ่งขวดนมที่สะอาดและปลอดเชื้อโรคนั้นมีหลายขั้นตอนเลยทีเดียว เริ่มจากเราควรถอดชิ้นส่วนของขวดนมออกมาล้างน้ำเปล่าก่อน1ครั้ง และค่อยตามด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมสำหรับเด็กที่มีส่วนผสมที่ปลอดภัย ล้างขวดนมโดยการขัดถูทั้งด้านในขวดและคอขวดเกลียว ให้คราบนมหลุดออกให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือจนจับเป็นคราบเหลืองได้ โดยเฉพาะจุกนมยาง ควรใช้แปรงขนาดพอเหมาะ ขัดเพื่อความสะอาดเป็นพิเศษด้วย หลังจากนั้นเราก็นำชิ้นส่วนของขวดนมทั้งหมดมาทำการฆ่าเชื้อ ซึ่งมีหลายวิธีให้คุณแม่เลือกใช้ตามความสะดวกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำขวดนมไปต้มในน้ำเดือดนาน 20-25 นาที การใช้หม้อนึ่งไฟฟ้า หรือจะนำขวดนมมาแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อโรค หลังจากล้างเสร็จก็สะดวกดีค่ะ พื้นฐานการมีร่างกายที่แข็งแรง เกิดมาจากการมีภูมิคุ้มกันที่ดีของระบบทางเดินอาหาร ซึ่งจะช่วยให้เขารับมือกับเชื้อโรคที่อยู่รอบตัวได้ค่ะ แต่อย่าลืมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขวดนมที่อ่อนโยน ที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าลูกของเราปลอดภัย ส่งผลให้เขามีพัฒนาการที่ดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ทีโพเบบี้
ครอบครัวจะมีความสุขได้ถ้าทุกคนรู้จักวิธีอยู่ร่วมกัน ทุกคนในครอบครัวมีความสำคัญนะคะ และแหล่งที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตได้ดีที่สุดนั่นก็คือบ้านและก็ครอบครัวนั่นเองค่ะ ถ้าครอบครัวไหนมีความรัก มีความเข้าใจ มีความอบอุ่น แล้วก็มีความเห็นใจกัน ปัญหาต่างๆที่ดูเป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามีคนคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือเรานะคะ สิ่งเหล่านั้นที่ดูเป็นปัญหาใหญ่ก็จะดูเล็กทันทีเลยนะคะ แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมีความสุข ก็ต้องหันหน้าเข้าหากันสิคะ อย่างครอบครัวนี้ที่มีวิธีเติมเต็มความสุข โดยการพาลูกน้อยออกไปเรียนรู้ประสบการณ์นอกบ้านในช่วง Family Shot ค่ะ
ช่วง Family Shot สนับสนุนโดย Sony Handycam บันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกล้องวิดีโอ Handycam จาก Sony สวัสดีค่ะ ช่วง Family Shot วันนี้เราคงอยู่กันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ กับครอบครัวแสนน่ารักน้องคูเปอร์ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ได้พาน้องคูเปอร์ไปเล่นม้าหมุน2ชั้นที่สุดแสนจะอลังการ ส่วนวันนี้ครอบครัวนี้จะพาเราไปเล่นอะไรบ้าง ต้องตามไปดูกันเลยค่ะ
นั่นไงที่กูว่าอยากเล่นอ่ะ
ไหน
นั่นไง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปค่อยไปกันต่อ
อันนี้ก็สนุกเอ๊ะ
เราขี่ม้าไปก่อน
อันนี้ก็สนุกแฮะ
โอ้โหย
สนุกเอ้ย
มาเรายังไง
เอ๊ะ พ่อ
และ
คูเปอร์จะไปเล่นที่ไหนต่อครับเนี่ยต่อไป ยังเล่นที่อื่นก็ได้ครับรถไฟเหาะเด็กครับงั้นไป
โอ้โห คุณแม่ใจดีจริง ๆ เลยค่ะ ให้น้องคูเปอร์ได้มีโอกาสเลือกของเล่นเองอีกด้วย ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะการที่ให้ลูกตัดสินใจเลือกอะไรเองบางอย่าง จะช่วยให้เขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ส่วนน้องคูเปอร์ก็ช่างเลือกจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ เครื่องเล่นชิ้นนี้น่าจะสนุกไม่เบาเลยทีเดียว งั้นเรารีบตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่า น้องคูเปอร์จะสนุกสนานแค่ไหน
Sweet dreams when the night time comes. I'm gonna sky, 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 kids get 'em up. Pretty lady, pretty lady. I'm gonna ride, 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 ride till the can ride. Pretty baby, pretty baby.
เดี๋ยวคูเปอร์นิ่งๆเลยนะลูกนะ เดี๋ยวมามีโฟกัสคูเปอร์ไม่ทัน
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่เพราะกล้องรุ่นนี้ยังมีระบบป้องกันภาพสั่นไหว ไม่ว่าคุณแม่จะเดินถ่ายไปพร้อมกับ zoom in น้องคูเปอร์ที่กำลังเล่นภาพก็ไม่เบลอแน่นอนค่ะ เพราะทุกวินาทีแห่งความสุขมีความสำคัญกับเราเสมอ และวันนี้ช่วง Family Shot ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ และในสัปดาห์หน้าครอบครัวนี้ก็ยังอยู่กันที่สยามปาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ ขอบอกว่าน้องคูเปอร์จะพาเราไปท่องป่าแอฟริกากันค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
ความเอาใจใส่
คือการให้มั้งคะ
รูปหัวใจมั้ย
ความรักคือความเข้าใจกัน
ความรักมันก็คือความเข้าใจกัน
ก็ความเข้าใจมากกว่า
ความรักก็เหมือนการถ่ายรูปอะครับ มันต้องปรับโฟกัสเข้าหากันเพื่อให้ภาพออกมาดูดีครับ
เข้าใจกันคุยกันรู้เรื่อง
รักคือการให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารักใครเราก็ควรจะให้สิ่งที่ดีกับเขา
ความรักก็คือความอดทน <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจกันเยอะอะค่ะก็เลยต้องมีความอดทน
บอกไม่ได้นะครับว่าเป็นยังไงก็การให้ความรักกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้เป็นอะไรที่ดีที่สุดครับ
เจอคนที่เข้าใจเรามั้งไม่ใช่เฉพาะแค่แฟนก็ได้จะเป็นใครก็ได้ คนที่เราแคร์เขารักเขา
ก็อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้อะค่ะ อาจจะบอกรักสักคำอะไรอย่างนี้
ไม่มีค่ะ เพราะทุกวันก็พิเศษอยู่แล้ว
ยังเลย แต่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
มีแต่เตรียมเซอร์ไพรส์ลูกอะค่ะ
อาจจะทำอาหารทานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกรักกันนะคะ
ยังไม่ได้หาเลย
ดูแลในเรื่องสุขภาพของเขาด้วย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเขา แล้วก็ทำให้เขามีความสุขครับ
ทำทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีวันต้องเป็นแบบเฉพาะวันวาเลนไทน์อะไรเนี้ยค่ะ ทุกวันก็ทำให้อยู่แล้ว
ปกติก็มีทุกวันอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมากกว่าก็คือเราดูแลใส่ใจเขาเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินคือให้ทุกวันเขามีชีวิตเขาแบบเขามีสุขภาพที่ดีทุกวันไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าอย่างวาเลนไทน์เราก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเออโอเคมันพิเศษนิดหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ในสังคมอันกว้างใหญ่ ครอบครัวเป็นสังคมที่เล็กที่สุด แต่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิตในสังคมภายนอกนะคะ ทุกครอบครัวจำเป็นที่จะต้องผูกพันแล้วก็เอาใจใส่ทุกคนในครอบครัวให้รู้สึกอบอุ่นทั้งกายและใจ และก็ไม่ใช้อารมณ์มาลงกับคนในครอบครัวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอนันทรากรุงเทพ Riverside Resort and Spa ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำและคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ www.mommypedia.com และ Facebook ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเขียนเข้ามาร่วมสนุกและก็พูดคุยกับทางรายการได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับ ModernMom นะคะ เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก สุดท้ายนี้ซินดี้ขออวยพรให้ ModernMom ทุกคนมีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกนะคะสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ